สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องของ Nice mini channel นะคะ วันนี้นายจะพาทุกคนมากินขนุนป่านะคะ ทุกคน ขนุนป่าซื้อมา จาก หน้าบ้านนะคะปากทางหน้าบ้านนะคะ ก็วันนี้เราจะ มาลองกินดูเหมือนกัน แต่มันจะบอกว่า มันเหมือนจริงๆนะทุกคนมันเหมือนขนุนเลยอะตรงเปลือกตรงเนี้ยมันเหมือนมาก นี่ เห็นไหมคะ เหมือนมากเลยค่ะ นี่เท่ากำปั้นเลยอะ เราจะมาลองกินดูนะคะ ทุกคน ป้าคนที่เขาขายเขาบอกว่า รสชาติมันออกอมเปรี้ยวอมหวาน แต่ก็มีพริกเกลือมากินด้วยนะคะ ทุกคน กันเปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวเราจะมากินลูกแรกกันเลยค่ะ ครั้งแรกกับการกินขนุนป่า ซึ่ง ไม่เคยเจอเหมือนกัน เจอครั้งแรกก็เลยลองซื้อมา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปาด เข้าไปเลย ดูสิ ว้าว น่าจะเริ่มสุกแล้วแหละ อืม หอมหอม ว้าว เนื้อข้างในเป็นแบบนี้ เห็นไหม เหมือนขนุน เม็ดเหมือนขนุนเลยอะ มองเห็นไหมคะ นี่เลย เม็ดเหมือนขนุนเลยค่ะ แต่มันเป็นขนุนป่า อืม เดี๋ยวกินแบบ หืม อร่อย รสชาติมันเหมือน อืม มันเหมือนรสผลไม้อะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวนึกก่อนนึกก่อนนึกก่อน มันเหมือนผลไม้ที่เราเคยกินเนี่ยแหละทุกคน อืม อืม รสชาติเหมือนมังคุดเลย นึกออกแล้ว อืม อร่อยค่ะ รสชาติเหมือนมังคุด มังคุดที่มันยังไม่หวานมากทุกคนอย่างนั้นเลย อืม อร่อย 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 กินพริกเกลือสิ อืม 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 อร่อย อืม อืมไม่เชิงเปรี้ยวมากนะทุกคน แต่มันบอกว่า มันจะบอกว่าอะไรดีอะมันอร่อยอะอือหือ อือหือ อืม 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 เม็ด เม็ดเขาก็จะเหมือน เม็ดไอ้นั่นเหมือนกันทุกคน อาจจะมองไม่เห็นนะ เม็ดขนุนป่า คล้ายๆเม็ดมังคุดเลยค่ะทุกคน แบบนั้นเลย รสชาติก็เหมือนมังคุด อืม สุดยอด แล้วใบของเขาอ่ะ มัน มันไม่ มันไม่เหมือนใบขนุนนะทุกคน มันไม่เหมือนใบขนุนนะ มันเหมือนใบไม้ ใบไม้ปกตินั่นแหละ แต่ผลของเขาอ่ะ มันเป็นน้อยหน่าเลยค่ะทุกคน เอ้ย ผลของเขามันเป็น ไม่ใช่น้อยหน่า ผลของเขามันเป็นขนุนค่ะทุกคน ขนุนลูกเล็กๆอ่ะ เป็นขนุนแบบนั้นเลยอ่ะ โอ้ย เป็นบุญมากเลยที่ได้กินทุกคน โอ้ เขาบอกมันหายากอ่ะ แล้วทีนี้ ราคาก็จะประมาณโลละห้าสิบบาท ก็เลยจัดมาเลยค่ะทุกคน ของหายากแบบนี้ เราต้องห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะกินลูกอีกลูกนึงนะคะทุกคน หืม จิ้มกับพริกเกลือคือเข้ากันมาก ดู เนื้อข้างใน อือหือ เดี๋ยวเก็บเม็ดไว้ เดี๋ยวโยนไว้ข้างบ้านแบบนี้แหละ เผื่อมันเกิดเนาะทุกคน อะไรก็ไม่แน่นอน ขนาดแถวอีสานยังปลูกทุเรียนได้นะ แถวนี้ก็ต้องปลูกขนุนได้ <laughs> อืม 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 สุดยอด เดี๋ยวลูกต่อไปเลยดีกว่า อร่อย ติดใจเลยอ่ะ อื้อหือ เนื้อแบบฉ่ำๆเลยอ่ะ อืม อืม ผลนี้น่าจะ ไม่ไม่สุกละ ผลนี้น่าจะเน่า เดี๋ยวเรามาเริ่มผลนี้ก็ได้ทุกคน แต่คนขายเขาก็บอกอยู่ว่า เขาเอามาตั้งหลายวันแล้วแหละ อืม ไม่กลิ่นเขาไม่แรงเหมือนขนุนบ้านนะ อันนี้เป็นขนุนป่า แต่เปลือกข้างนอกมันเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะชิมลูกนี้ก่อน ไม่รู้มันจะเน่าไหม อืม อืม อ๋อ ตื่นมาก อืม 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 โอ้ย อืม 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 สุดยอด เหลือสองลูก สำหรับวันนี้ คลิปนี้ ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ช่องของไนท์ด้วยนะคะ วันนี้เนยขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ